สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Top Story Fishing นะครับกับผมท็อปนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะพาไปหาเห็ดโคน นะครับ หาเห็ดโคนกลางคืนนะครับ กลางคืนก็จะเอาไฟแบบนี้นะครับนะครับ ไปส่องเห็ดกัน นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาตกปลาตกหมึกนะครับ ยังไงก็ ฝากคุณผู้ชมรับชมด้วยแล้วกันนะครับ ไปกันเลยครับ let's go ไปครับคุณผู้ชม เดินทางกันแล้วนะครับ ไปครับคุณผู้ชม เราเข้ามาในป่าก็เจอเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ
อ้าวเดินไงวะ
พอเจอเลยนะครับ
เหยียบ
อ้าว นี่ครับ นี่ครับกลางคืน นี่ก็มองกลางวันแทบไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ
ถึงจะบานแล้วก็มองไม่เห็น พอเห็นมันขึ้นม่วนแล้วมันไม่ใช่แค่เห็ดตรงเนี้ย
นี่ครับ สะท้อนแสงเลยนะครับ
นี่ดอกมันใหญ่ นี่ดอกนะ เฮ้ยเข้ามาเสร็จมัน
ถ้าบ้านบานอย่างนี้เราถอนได้เลยนะครับ เป็นเห็ดบานแล้วนะครับ นี่ไม่ต้องขุดแล้วนะครับ
โอ้เลย
นี่ครับ อ้าวชุดแรก โอ้เรื่อง โตแล้วนะครับ
นี่ดอกนี้เหลือแต่โคนดอกนู้นดอกใหญ่ นี่เหลือแต่โคน
โอ้โหเราเริ่มเลย โอ้มันขึ้นแบบนี้นะนอกฤดูก็เป็นเงี้ย
ขึ้นไม่เยอะเดี๋ยวก็ยี่ดอกของเรา อย่างนี้ดอกน้อยอย่างนี้เป็นดอกพวกนี้เป็นดอกพวก
นี่ครับคุณผู้ชม
เนี่ยตรงรอยสังเกตดูง่ายตรงไหนที่มันเคยขึ้นพวกคนมันจะพุดดู
นี่ดอกใหญ่ครับ โอเค ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับขึ้นมา ช่วงนี้มันเป็น นอกฤดูเลยนะครับ ไม่ใช่หน้าเขานะครับ พอดีว่ามันมีฝนมีอะไรลงมาบ้างก็จะมีเห็ดขึ้นนะครับ แต่ที่หนึ่งก็จะขึ้นไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ถ้ารวมๆเจอหลายๆที่ก็โอเคอยู่ โอเคครับ ไปเก็บกันต่อครับ
ถุงมีมาแล้วใช่ไหม
นี่มันละ เจอแล้วครับผม วันนี้จะเป็นเห็ดบานแต่เยอะนะครับ เพราะว่าขึ้นมาได้2 วันละ นี่ครับ โอเค ไปลุยกันต่อครับผมครับคุณผู้ชม เจออีกแล้วนะครับ เห็นดอกนู้นก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจะขึ้นสะท้อนแสงแบบนี้เลย ให้ดูนะครับ นี่ครับ สะท้อนแสงประมาณนี้ครับ เราจะสาดไฟมาปุ๊บ จะวับขึ้นมาเลย โอเค เก็บเลย นี่ครับ ดอกบานแต่ดอกแข็งดีนะครับ เพราะว่าฝนมันไม่ค่อยมีนะครับ มันเป็นฝนมรสุมมานะครับ เห็ดก็เลยขึ้น ป่าก็ยังพอจะอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ แบบนี้ ค่อนข้างดอกใหญ่ แล้วก็ดอกแข็งดี อันนี้มันโรย เริ่มจะโรยนะครับ เราจะไม่เก็บไปนะครับ แบบนี้ครับ เอาไว้ให้มันเป็นสเปอร์เห็ดนะครับ ไว้ปีหน้ามันจะได้ขึ้นใหม่ ยำดอก นี่ไม่เก็บนะครับ โอเคครับผม โอ้ ดอกสวย อันนี้ดอกสวย
เดี๋ยวเขาตัดไม้ดีกว่า
ออมคอมออมคอมนะครับคุณผู้ชมครับ แป๊บหนึ่ง ทำท่าทำทางก่อน นี่ครับ 3 ดอกครับ ไม่ต้องแหวกเยอะครับ พ้นดินแล้วอย่างนี้นะครับ โอ้ มี 4 ดอกครับ อีกดอก 5 ดอก 6 ดอก 7 ดอก 7 ดอกครับผม นี่ครับคุณผู้ชม หายากมันมองยากนะครับ ผมเหยียบมาหมดเลยนะครับนี่ครับ ดอกหลุดมาแล้วนะครับ ทีเราก็ไม่ได้แหวกเข้ามานะครับ
มันไม่ใช่ว่าพี่เคยขึ้นเลยนะ พี่เคยขึ้นเลย เราผมก็ต้องเดินไม่ดูเห็ดเลย
ขึ้นเป็นทางเลยนะครับ ต้องแหวกก่อนนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็จะมองยาก นี่ครับ ถ้าอยู่ใต้ดินนี้หมดสิทธิ์เลยนะครับ ส่องไม่เห็นนะครับ กดเลย
เดือนนั้นละมั้งส่วนมากเห็ดมันไม่ได้เห็ดปวก
มันก็ขึ้นเป็นทางอยู่
โอ้โหไม่เกิน20 ดอกอะเห็ด
นอกฤดู นี่ครับ
โอ้10 ดอก20 ดอกถือว่าดีเลยฮะ
โอ้ยแต่ดอกน่ากินมากครับคุณผู้ชม กรอบแน่นอนครับแบบนี้ กรุบกรุบ ชุดแรกนะครับ มาแล้ว ก็โอเคครับ พอได้กิน ชั่วโมงแรก เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ยาวๆครับคืนนี้
แต่ดอกใหญ่
โอ้โห เราเริ่มเลย
ว่าแต่บางทีคนเราก็เหมือนเราอะพอไปทางนู้นแล้วก็พลาดตรงนี้แล้วก็ไม่อยากย้อนมาดูอะไรอย่างเงี้ย
เก็บเล็กผสมน้อยครับคุณผู้ชมครับ จะไม่ค่อยเจอเยอะๆนะครับ ก็จะเจอประมาณนี้ครับ5 ดอก 6 ดอก 7 ดอก ไปเรื่อยๆครับ คืออันนี้มันไม่ใช่หน้าของเขานะครับ เขาก็จะต้อง ประมาณนี้ครับ เก็บไปเรื่อยๆ โอเคครับ ไปกันต่อครับผม
นี่ตรงนี้
เจอแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ทุกทีมันขึ้นตรงนี้
โอ้โหดันดอกไม้ดันใบไม้ลอยเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ยนะครับ เก็บสบายเลยครับอย่างนี้
ออกทางนี้สักหน่อยแม่ง กลัวไปไม่ได้เลยไป น่าจะเป็นพ่อเลยหิ้วเห็ดเยอะวันนี้ อยู่ที่
เจอแล้วครับ
ตรงนี้เลยนะ อันนี้ไปได้
มีหน่อไม้นะครับ หน่อเบลเริ่มเลย วันนี้เราก็หาเห็ดนะครับ ก็เว้นหน่อไม้ไว้ก่อน ตอนนี้ก็ใกล้จะสว่างแล้วนะครับ ก็จะมีเสียงนกร้องครับ เต็มป่าไปหมดเลยนะครับ จะสว่างเลยครับ นี่เราก็ได้มาเยอะอยู่นะครับ 3 โลน่าจะได้ อันนี้มันเป็นเห็ดนอกฤดูนะครับ ถ้าในฤดูก็ประมาณเดือนตุลาครับ เดือน 10 ก็จะขึ้นเป็นปวกใหญ่ แต่อันนี้ก็จะขึ้นแบบ 5 ดอก 10 ดอกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แต่ถ้าช่วงประจำปีเขาก็จะขึ้นเยอะ เป็นปวกใหญ่ๆ ปวกหนึ่งก็เป็นกิโล 2 กิโล 3 กิโลเลยนะครับ ก็ใกล้สว่างแล้วนะครับ สว่างครับ มาเจอตรงนี้อีกหน่อยนึงนะครับ ดอกไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ อันนี้เริ่มจะโรยๆแล้ว นี่ครับ แบบนี้ครับโรย อันนี้เราจะตีให้เขาได้เป็นเชื้อนะครับ ไปปีหน้าจะได้ขึ้นใหม่นะครับ โอเคครับ อันนี้มันเริ่มจะโรยแล้วนะครับ ผมจะไม่เก็บไปนะครับ โอเคครับ ไว้ปีหน้าค่อยมาจะได้เชื้อจะได้ขึ้นเยอะๆนะครับ เจอดอกสวยครับคุณผู้ชม กำลังโผล่เลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะขุดกันเลยนะครับ นี่ก็ สวยๆเลยนะครับชุดนี้ โอ้ยรากหักนะครับ นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปหาต่อ สว่างแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็มา เจอตรงนี้นะครับอีก 5-6 ดอก นะครับ นี่ก็ต้องเก็บแล้วนะครับ เพราะว่า สว่างแล้วนะครับก็เริ่มเจอผู้คนคนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ เห็ดแบบนี้เขาจะไม่ขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นที่ประมาณแค่นี้ครับมันไม่ใช่เห็ดประจำปีนะครับที่จะขึ้นปวกใหญ่ แต่ว่าถือว่า ก็ได้เยอะอยู่นะครับ2 ถุงนะครับ นี่ครับ ก็โอเคอยู่ เก็บได้เรื่อยๆนะครับมีให้เก็บตลอดเลยครับ แต่จะขึ้นปลวกไม่เยอะแค่นั้นเอง นี่ครับ ตอนเช้านะครับ ให้ดูการพรางตัวนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ พรางอย่างนี้เลยนะครับ มองแทบไม่เห็น ก็ สวัสดีคุณผู้ชมยามเช้านะครับ เดินกันทั้งคืนนะครับ เช้าเลย ก็ได้กันมาพอสมควรนะครับ ก็เดินหากันต่อสักพักก็จะเดินเราเริ่มเดินกลับบ้านละ เป็นเห็ดบานๆซะส่วนมากนะครับตอนนี้ เพราะว่าเรามา วันแรกเห็ดขึ้นเราไม่ได้มานะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะเจอตุ่มๆเท่าไหร่ อันนี้มาวันที่สองแล้วก็เริ่มเจอเห็ดบานๆ